วันเกิดมะปราง
อวยพรวันเกิดมะปราง
ครับ
ข้อความอวยพรนี่คือจึ้งมาก
ตกลงจะหวานหรือจะแขวะหรือจะยังไงมันมีหลายอารมณ์มาก
ไม่แขวะไม่หวานไม่อะไรเลยครับก็ปกติดีครับหมายถึงว่าเราก็แค่รู้สึกว่าเราเราก็พูดในสิ่งที่เอ่อเราไอ้นี่ไปแค่นั้นเองใช่ครับ
เออ เออ
อืม
อะไรอะไรบ้างที่แบบว่าต้อง request ว่าต้องทำ
เอ่อ request เหรอคือรู้สึกว่าเอ่ออย่างแบบว่าคือเขาอะเป็นคนเวลาอยู่กับเพื่อนใช่ไหมเขาชอบคว่ำโทรศัพท์
อ่าไม่สนใจเลย
เออไม่ว่าจะแบบโทรศัพท์ไปหาหรือแบบบางทีหรือโอบ LINE ไปเขาไม่ตอบก็จะบอกว่าเออทำไม LINE ไปแล้วไม่ตอบอะคว่ำโทรศัพท์อีกแล้วเหรออะไรเงี้ยก็บอกว่าเออใช่เวลาอยู่กับเพื่อนก็อยากจะแบบจดจ่ออยู่กับคนตรงหน้าโฟกัสกับคนอยู่ตรงหน้าโอบบอกงั้นก็ไม่ต้องมีแล้วมั้งโทรศัพท์อะ
เฮ้ยแล้ว
โอ้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อ่าอ่า
อันนี้แอบงอน
ไม่ได้งอนไม่งอนพูดเล่นพูดเล่น
เจอเหตุการณ์นี้บ่อยไหมคะ
ก็บ่อยนะหมายถึงว่าแต่เราก็รู้ว่าว่าแบบว่าเขาเจอเขาเป็นคนประมาณนี้เราก็เลยต้องบอกว่าค่อยๆตะล่อมเอา
เออ อืม
คือถ้าสมมติว่าเขียนหมายถึงว่าบอกแล้วไม่รู้สึกก็ต้องแบบว่าบอกอีกทางหนึ่งให้มันรู้สึกอะ
เออ
อ๋อก็ก็เลยใช้เป็นคำ
เออ
ใช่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 ก็เลยเป็นคำอวยพรโผล่ๆมา
อวยพร
ยังไงมีการ
บ้าง
เออ
เปลี่ยนแปลงหรือยัง
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มรู้ตัวใช้คำว่าเริ่มรู้ตัวดีกว่า
เออ
เริ่มรู้ตัว
เลยคือกลับบ้านไม่ตรงเวลา
แล้วเราก็แบบเอ้ยรู้ตัวได้แล้วนะบางทีอะไร
อ่ะที่มัน
จริงๆรู้สึกรู้สึกไงบ้างที่แบบเขาแบบโฟกัสที่เพื่อนแล้วไม่ได้สนใจเรามาก
เฉยๆครับเพราะว่าเวลาเวลาเป็นผมผมก็ไปเที่ยวผมก็ไม่ค่อยชวนเขาออกมา หมายถึงว่าเราคือเราเข้าใจว่าวันหนึ่งหมายถึงว่าเราเข้าใจว่าเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องเจอกันตลอดหรือว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเฮ้ยแบบหมายถึงว่าเรามีเพื่อนอะ
ยี่สิบสี่
อ่ะเรามีสังคมของเรา
เราก็ออกไปเจอเพื่อนบ้างคือเหมือนเหมือนแบบบางทีแบบเพื่อนเราแบบคือเราไม่ได้แบบเราอยากจะคือเราเป็นผู้ชายเราจะรู้สึกมากกว่าเพราะว่าเราเราเราไปเที่ยวกับผู้ชายใช่ไหมมันก็จะแบบว่าเออมันมี feel ที่แบบเอออยากเที่ยวกับเพื่อนมัธยมว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบว่ามานั่งคุยกันแบบ feel เหมือนแบบอัปเดตชีวิตกันอะไรอย่างเงี้ยคือเราเข้าใจเขา
แต่เขาไปบ่อยไหมคะแบบมันบ่อยเกินหรือเปล่าที่เราเจอแบบนี้อะไรเงี้ย
โอ้ยไม่ไม่ไม่ค่อยหรอกครับ ไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดนั้นคือมันมันมันเป็น culture เขามากกว่าคือเรารู้สึกว่าคือตัวเขาอะไม่ได้ออกบ่อยขนาดนั้นคือเรารู้สึกว่ามันก็เป็นปกติของคนธรรมดาที่เราต้องออกเขาต้องออกไปเจอเพื่อนอะไร
แล้วแล้วพอเขาเห็นคำอวยพรเราเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเออแน่นเลยนะ <laughs> บอกว่าแบบเต็มเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย
มาเต็มเลยนะ
เออ
ใช่ครับผมแต่ก็ไม่ได้อะไรมันก็คือเราก็พูดในสิ่งที่เออมันก็เป็นอย่างนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ แล้วที่บอกว่าให้กลับบ้านตรงเวลานี่คืออะไร
กลับบ้านตรงเวลาคือเหมือนกับว่าบางทีอะครับคือเขาเขาชอบเป็นคนที่บอกว่าโอก็ถามคือโอเป็นคนที่แบบว่าเออจะกลับบ้านกี่โมงโอก็ถามเขาว่าเออวันนี้จะกลับกี่โมงอะไรเงี้ยไม่รู้อ่ะยังบอกไม่ได้อ่ะคือเขาจะเป็นสายแบบว่าคือบอก specific เวลาไม่ได้ว่าเฮ้ยอ่ะตีหนึ่งกลับสี่ทุ่มกลับเที่ยงคืนกลับอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่าเขาก็เรื่อยๆของไป
ใช่เขาบอกว่าไปเรื่อยๆบอกว่าอ้าวเรื่อยๆแล้วแล้วแล้วยังไงอะไรเงี้ยคือสุดท้ายแล้วหมายถึงว่าโอ้กลับมาอีกทีแบบว่าตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบว่าคือเราคือเราแค่เป็นห่วงเขาแหละด้วยความที่เรานอนไปแล้วเราจะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเออมันจะเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าคือเราเป็นคนแบบกังวลด้วยเพราะแม่เราเป็นคนขี้หน่อยตั้งแต่เด็กเราก็เลยติด
อ่า ติดแบบนี้มา
ติดนิสัยมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยแหละเออใจจนหลังๆก็เลยบอกว่าเออวันหลังก็บอกหน่อยก็ได้ว่ากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่ากลัวบอกไปแล้วเลยเถิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันจะหนักกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแบบพูดไม่ตรงกับ
อ๋อ
เออกูบอกว่า
สิ่งที่บอกอะไร
เออ
ตีหนึ่งปุ๊บกลับมาตีสองอย่างเงี้ยเตรียมตัวอีกแล้ว
เออเป็นเรื่องอีก
เทศมหาชาติอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเป็นเรื่องที่เป็นเราชอบเป็นห่วงเขา
เป็น
ใช่คือคือเราต้องมองเจตนาก่อนว่าสุดท้ายแล้วอะที่เราพูดไปอะคือจุดจุดประสงค์หรือเจตนาเรามันคือเป็นห่วงเขาคือเขาก็จะเห็น
เออ
เออ
คือพอเขารู้สึกได้ว่ามันเป็นเจตนาแบบนี้เขาก็จะโอเค
คือไม่ได้จิกแต่ว่าแค่เป็นห่วง
ใช่คือไม่ใช่แบบว่าคือเขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยรำคาญจะพูดอะไรนักหนาวะอะไรอย่างเงี้ยคือเขารู้สึกว่าเขามองเจตนาของเราเขาเห็นว่าเจตนาเราดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วพอพอพูดไปเขาเริ่มบอกบ้างไหม
เหมือนเดิมครับ
กำลังอยู่ในช่วงปรับตัว
คือมันมันต้องแบบปากเปียกปากแฉะตลอดไหม
เหมือนเดิม
ไม่ขนาดนั้นหรอกคือเขาจะเป็นคนที่ยุ่งเกินหมายถึงว่าเขาทำอะไรหลายอย่างแล้วก็ยุ่งเกินจนแบบว่าบางทีเราแบบว่าเออเหมือนบอกให้เขาทำแล้วเขาจะบอกว่าเออเดี๋ยวค่อยทำคือเขาจะเป็นสไตล์แบบว่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปเรื่อยจนสุดท้ายแล้ว
เออ
เออ
ไม่ทำอ่ะกูทำเองก็ได้
คือเหมือนนิสัยสลับกันนะปกติผู้หญิงจะต้องเป็นฝ่ายแบบ
ใช่
เออฝ่ายจู้จี้จุกจิกเรา
ตามแต่ว่ากลายเป็นว่าโอบต้องไปตาม
ใช่คือจะบอกว่าอีช่วงที่เขาเป็นโควิดอ่ะ
อ่า
คนที่ไปทำความสะอาดก่อนที่เขาจะกลับมาอยู่คอนโดเขาอ่ะคือโอบใช่
อ่า คือโอบ เออเออ
ใช่ครับประมาณนั้น
คือนิสัยสลับกันไปเลย
ใช่ๆๆก็จะประมาณนั้นคือหมายถึงว่าคือเรารู้สึกว่าเราก็ขี้เกียจพูดแล้วนะหมายถึงว่าเราพูดจนหลายทีแล้วเราก็บอกเขาว่าเธอรู้ไหมว่าการที่เราพูดเรื่องเดิมๆแบบทีบางทีอะคนพูดอะมันท้อใจเหมือนกันนะเออไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราทำเองก็ได้เออใช่จบๆกันไป
เออ
เรียกเรียกว่าบ่นจนเหนื่อย
เออ
ใช่เขาเรียกว่าพูดจนท้อใจดีกว่า
แต่แต่เต็มเต็มใจฟังไหมล่ะ
เต็มใจก็เต็มใจคือสุดท้ายแล้วก็บอกว่าเออพอพอเราทำอะไรมาให้อย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบบางทีเขาไม่ว่างอีเรื่องแปะแผ่นรองเท้าเนี่ยคือเขาก็ได้รองเท้ามาคู่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็แบบว่าเออเนี่ยเธออยากจะแปะแผ่นรองไอ้กันรอยอะไรอย่างเงี้ยช่วยแบบว่าแปะที่ไหนดีคือเราเป็นเซียนรองเท้าเราก็บอกเออแปะที่นี่ก็ได้เธอเอาไปแปะได้เลยร้านรุ่นพี่เราอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่ไม่ว่างเลยอะเขาชอบไม่รู้ว่าเป็นแผนหรือเปล่านะ
เออ เออ กันกัด เออเออเออ
ไม่ว่างเลยอะเขาบอกว่า
ก็อยากให้โอบทำเออ
ไม่รู้หรอกว่าบางทีผมก็มีธุระอื่นต้องทำเยอะแยะเหมือนกันคือก็บอกว่าทำให้หน่อยไอ้แบบว่าคือเขาไม่ได้พูดหรอกว่าทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยจนเราเอ่ยปากเองว่า
ทำเองก็อาจจะทำให้เดี๋ยวทำให้อะ
เออทำให้ได้เอออะไรอย่างเงี้ยวันนี้เขาบอกวันนี้ก็ไม่ว่างพรุ่งนี้ก็ไม่ว่างอะไรก็ไม่ว่างเช้าสายบ่ายเย็นก็ไม่ว่างเอออะไรวะเนี่ยคือสุดท้ายแล้วพอไม่ว่างไปเยอะแล้วเราก็เลยบอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทำเองก็ได้แล้วก็แบบว่าเออก็ก็ทำมาสุดท้ายก็เออขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะจบแค่
ฝ่ายเย็นก็ไม่ว่า
ดูจากที่เล่ามาเหมือนน่าจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันบ่อย
เนี้ย ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับ คือมันไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะกันหรอกแค่รู้สึกว่าแบบเออคือตอนเนี้ยสิ่งที่อยากจะให้เขาไอ้นี่กับตัวเขาเองคืออยากให้เขามีเวลาว่างให้ตัวเขาเองบ้าง
เออ
คือ
อืม
ก็อย่างที่อวยพรไปเนาะว่าไม่ต้องสรรหาหรอกว่าอยากจะทำอะไรทุกอย่างบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือเราก็บอกว่าคือเขาเราแค่รู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเวลาให้เราก็ได้ คุณมีเวลาให้ตัวเองได้นั่งตกตะกอนได้อยู่กับตัวเองบ้างอะไรเงี้ย อย่าแบบเอาเวลาว่างของตัวเองไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นจนเยอะแยะเกินไปอะไรเงี้ย
ไม่แต่ด้วยความมะปรางเขาเป็นคนอยู่นิ่งๆไม่ได้ไง
แล้วมี
เขาอยู่นิ่งได้ครับ เชื่อผม ใช่เขาอยู่นิ่งได้
เขาอยู่ได้
แต่โดยรวมเวลาเรื่องที่เราเป็นห่วงเราบ่นเขาอย่างเงี้ยเราก็ทำเองหมดเลยถูกไหม
เราก็ต้องทำแหละครับในเมื่อเขาไม่ทำ
เออ
ใช่ครับ
เออ
มีของขวัญอื่นไหมคะนอกจากคำอวยพรที่โพสต์ยาวเหยียดมา
ใช่ๆมีครับผมก็ซื้อรองเท้าให้ครับ
เออ
คือเขาจะเป็นสไตล์ว่า เออโอบอะเป็นคนหมายถึงว่าโอบอะเป็นคนอัปเดตพวกเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยเธอซื้ออันนี้สิน่ารัก
เออเออ
อันนี้สิน่ารักเขาก็บอกว่าอยากให้ใส่เหรอ
เออ
ซื้อให้ดิ
เอา
เออ
ก็ต้อง
แล้วเราเสียเงินไปหลายอย่างมากแล้วกับการที่เขาเราอยากให้เขาใส่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องไปแปะให้เขาอยู่ไหมครับแปะกันรองเท้ากัด
คือ เอ่อคู่นี้อาจจะนั่งแปะไม่ได้
เออ
<laughs> ก็คือหมายถึงว่าเขาก็จะบอกว่าเอออยากไอ้นี่ก็ซื้อให้ดิก็กลายเป็นว่าเฮ้ยอยู่ดีๆอยากให้ใส่ทำไมกูเสียเงินวะ เออ
แต่เขาก็ชอบใช่ไหม
เออ
เขาโอเคใช่เขา
ครับคือสิ่งที่เรา
ก็คือเป็นรุ่นที่เราอยากให้เขาใส่
ก็ชอบ ใช่เราก็บอกว่าคือเขาสะสมพวกรองเท้าที่เป็นแบบว่าสีสี sneaker อะไร
sneaker
อ่า
คือจริงๆเขาไม่ได้สะสมหรอกครับผมสาระแนไปซื้อให้เขาเองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลายเป็นว่าเขาก็ไปกลายเป็นของสะสมเขา
ใช่คือสะสมโดยที่ไม่ต้องเสียเงินเองอะไรอย่างเงี้ย งงเหมือนกันเวลาซื้อหนึ่งคู่เวลาซื้อรองเท้าหนึ่งรุ่นก็จะต้องซื้อสองคู่อะไรอย่างเงี้ย
ใส่ด้วยกัน
ใช่ไม่ไม่ได้บางทีก็ไม่ได้ใส่ด้วยกันหรอกเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อ่า ตอนนี้สิริรวมแล้วซื้อรองเท้าให้มาปังไปกี่คู่แล้ว
โอ้ยไปให้เขาตอบเองนะครับ เยอะด้วย
เกินสิบมะ
ตั้งแต่คบกันมาน่าจะเกินนะครับ
โอ้
ใช่ใช่ใช่
ครับ
มาปังมีกี่ตะคอกี่ขา
เรา
ใช่พอเวลาเดินเข้าบ้านแม่ก็ถามว่าเออลูกมีสองขาเนาะใจเย็นเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่หรอกเวลาเราทำอะไรเราจะนึกถึงเรา
เขาตลอด
เราจะนึกถึงเขาแหละว่าเออเฮ้ยอันนี้มันน่ารักดีเหมาะกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
กี่ปีแล้วคะ
ห้าครับห้า
ยังมีเวลาให้กันอยู่ไหมครับเพราะเห็นว่าต่างคนต่างยุ่งตัวมะปรางเองอาจจะแบบทำงานค่อนข้างหนักอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไง
เอ่ออย่าใช้คำว่าทำงานค่อนข้างหนักใช้คำว่าพยายามทำให้ตัวเองไม่เคยว่างดีกว่า
เออ
ก็จริงๆแล้วมันก็มีครับคือเรารู้สึกว่าเอ่อบางวันมันไม่จำเป็นจะต้องมีเวลาแบบ ครึ่งวันทั้งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่มีสองชั่วโมงมานั่งกินข้าวกันอันนี้ก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่คือ
ตอนนี้มันมันลงตัวกันหรือยังแบบห้าปีที่ที่คบกันมารู้ใจ
จริงๆแล้วมันก็มีอะไรที่แบบว่าจะต้องเรียนรู้อีกหลายอย่างนะครับคือพออย่างที่บอกเนี่ยพอเขาทำพอเขาทำงานเยอะๆเนี่ยคือเราเริ่มเป็นห่วงเขาแล้วว่าเออเนี่ยเรารู้สึกว่าอยากให้เขามีเวลากับตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือแค่แค่คือไม่จำเป็นจะต้องแบบมีเวลากับคนรอบข้างอะไรอย่างงี้มากมายหรอกคือมีเวลากับตัวเองมากขึ้นใช่ดูแลตัวเองบ้างเอาเวลาหมายถึงว่าแบบเอ่อเอาเวลาของตัวเองอะแบบอย่างเช่นวันนี้อยากจะนอนเฉยๆวันนี้อยากจะไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขามี
ดูแลตัวเอง
moment แบบนั้นบ้างคือมันกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วผมแค่กลัวเป็นห่วงเขาว่าเอ่อวันหนึ่งถึงแม้ว่าเราจะมีเงินเยอะมีทุกอย่างเยอะแต่เราไม่ได้มีเวลาใช้เงินอะ
แล้วเขามีเวลาให้เราไหม
เขาอยากเออ
มีครับจริงๆก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาอยากให้เราดูแลหรือเปล่าเขาเลยไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย
เออ
อืม ผมก็ไม่ว่างเหมือนกันแหละบางที ผมก็ต้องเอาเวลาไปนั่งดูแลเออมีหมาอีก
เออ
เอออันนี้คือความในใจ
ใช่
เหมือนบ่นอะเหมือนไม่มีใครให้บ่นแล้วมาบ่นตรงเนี้ย
เหมือนไม่รู้จะระบายกับใคร
ใช่ ผมเหงามากเลยผมไม่ได้คุยกับพี่ๆมานานแล้ว
อ๋อนี่คือระบาย
ใช่เห็นเขาตอบฝ่ายนั้นฝ่ายเขาจะตอบโต้อยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ผมจะต้องออกมาตอบบ้าง
เออ
อืม
ใช่ครับ
ระบายว่ะ
ครับ
ระบายผ่านสื่อ
ถือว่าเป็นวันปีวันเกิดของมาปางที่แบบมีความหวานสวีทกันไหมแบบ
งงๆเหมือนกันครับเพราะว่าต้องตะลอนตะลอนกันไปถึงบุรีรัมย์ เพราะวันเกิดเขาเขาแข่งรถ
ไปแข่งรถอ๋อ
อืม
คือ พวกเพื่อนๆเขาก็เหมารถมินิบัสกันไปถึงบุรีรัมย์
เซอร์ไพรส์
ใช่จากกรุงไม่ได้เซอร์ไพรส์ครับก็คือบอกแล้วก็คือเหมารถมินิบัสจากกรุงเทพไปอะไรเงี้ยก็ออกห้าทุ่มถึงตีสี่อะไรเงี้ยพอถึงตีสี่ปุ๊บได้วันเกิดคุณใช่ไหมตีสี่อะคุณนอนอยู่งั้นเลยเดี๋ยวพวกผมอ่ะก็คือสิบคนเนี่ยก็คือเข้าไปเซอร์ไพรส์กันก็ตื่นสภาพมาหัวฟูเลยอะไรเงี้ย
ไป เออ
ใช่ก็เป็นเป็นประมาณนั้นแต่ก็
เป็นแบบใจจอยสนุกสนานมากกว่า
ใช่อะคือวันนี้มันมันมันเอ่อปกติอะมันจะแปลกไปคือปีเนี้ยคือทุกปีอะครับคือเขาเกิดวันเดียวกับพ่อผม ทีเนี้ยเนี่ยเอ่อพ่อผมเลยต้องเลี้ยงหลังคนอื่นเพราะว่าเขาไปแข่งรถพอดีอะไร
เออ
อืมจริงๆเป็นห่วงป่ะพอเขาแข่ง
ใช่
เออเป็นสาวซักซิ่งช่วงนี้
รถแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงด้วย
ล่าสุดรถหมุน
อ้าว
เออ
ในสนาม
รถ
เป็นไง
เป็นห่วง
อะไรนะครับ
รถหมุน
ตกใจไหม
หมายถึงหมุนแบบแบบหมุนในสนามเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วตกใจไหม
เออ
ตกใจแต่ว่าใจสู้มากนะคือหมุนแล้วแล้วเครื่องดับ แบบเป็นด้วยความดื้ออะดื้อของเขาอ่ะเขาจะแบบไม่ยอมออกยังไงก็ได้จะสตาร์ทให้ติดยังไงก็สตาร์ทให้ติดจนแบบว่าทีมทีม
ไม่ออก
staff อะเดินมาเรียกว่าแบบพอเหอะเอาออกมาเหอะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ตอนเห็นก็แบบเหมือนแบบ
พอแล้ว
คือเขาก็เสียดายเพราะอีกนิดนึงอ่ะเขาจะได้ขึ้นโพเดียมแล้ว
อ่า
ใช่เขาแบบว่าโอ้ยไม่น่าเสียเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เป็นนัดที่เราไปดูหรือเปล่า
ใช่ผมไปดูจริงๆผมไปดูทั้งนั้นเลยนะ
<laughs> อ๋อเหรอ
ที่ที่มีปัญหา
ใช่ที่ไปดูเนี่ยมีทุกนั้นเลยล่าสุดเนี่ยคือที่มีปัญหาคือแบบว่าที่แบบรถหมุนอะไรเงี้ย
อืม
จริง
แล้วอีกวันหนึ่งก็มาแข่งต่อ
จริงๆเป็นห่วงขนาดไหนบ้างกับการแข่งรถของเขาแต่ละ
แข่งรถคือผมรู้สึกว่ามันไม่ห่วงเลยเพราะว่ารู้สึกว่าการที่เขาไปแข่งรถอ่ะมันคือ
ไอ้ที่ปลอดภัย
safety สุดๆแล้วหมายถึงว่าถึงแม้ว่ารถคุณจะหมุนหรือรถคุณจะแบบว่าเสียทรงเสียอาการ
แต่มันมี safety
ถ้าเกิดกรณีพลิกแบบพลิกอย่างเงี้ยตัวคุณจะอยู่อย่างเงี้ยไปไหนไม่ได้เลยเพราะว่ามันคือโครงเหล็กแล้วก็ล็อกเราไว้อะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าให้คุณขับรถเร็วในสนามดีกว่าคุณไปขับรถเร็วบนทางด่วน
มันล็อกอยู่
แล้วเออปกติเออเวลา
แล้วปกติเขาเร็วไหมคะ
เขาเคยบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ชอบตามหลังใครอะ
ทั่วไป
ใช่ใช่
เออ
ใช่ครับเป็นอย่างนั้น
แล้ว แล้วต้องห้ามปรามเขาไหมในการขับรถเร็ว
ก็ห้ามครับแต่คือเหมือนหลังๆเขาเริ่มรู้ตัวคือเหมือนกับที่ผมไปออกรายการเจคิมที่ผมแบบไม่ไหวแล้วผมตะโกนแบบมึงเป็นอะไรเนี่ย
เออ
อะไรอย่างนั้นอ่ะใช่ก็เลยแบบว่าเริ่มเบาลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ เวลาไปไหนด้วยกันก็คือต้องแย่งกุญแจรถมาขับเองปะ
ไม่ผมขับเองตลอด
เออไม่ให้ให้ไม่ให้เขาแตะเลย
ใช่เพราะผมเป็นคนขับรถดีมีมารยาทมาก
เอออันนี้คือกลัวและเกรงเขา
ใช่ ไม่กลัวและเก่งคือผมรู้สึกว่าผมขอออกตัวก่อนเลยดีกว่าว่าผมขับรถดีและมีมารยาทมาก
เออ
มั่นใจกว่า
มั่นใจกว่า safety กว่า
ปลอดภัยกว่า
ใช่ใช่ครับ
คือจะไม่ปล่อยให้เขาได้จะหยิบกุญแจไปได้เลย
ใช่ไปหนึ่งดีกว่าไปสอง
เคยเคยนั่งไหมเขาขับเป็นยังไง
เคยก็นั่งอยู่ตลอดครับช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ด่าไปนั่งไปด่าไปอย่างเงี้ย
ใช่ก็แบบคือเคยรู้สึกความรู้สึกคือเคยนั่งรถ คนขับเร็วๆอะแล้วขามันจิกตามไหมครับแบบว่า
เออเหยียบเบรกไปด้วยมีเบรก
แล้วเราขับรถเป็นอ่ะแล้วเราแบบเราเหยียบเบรกกับมันไปด้วยอ่ะแต่มันไม่เบรกกับเราอ่ะคือคือเราก็เลยรู้สึกว่า
เออ
เออก็เลยแบบว่าเออหลังๆจากนั้นก็เลยขอขับเองเถอะอะไรเงี้ยใช่
เออ เออ
สบายใจกว่า
สบายใจกว่า
แล้วเวลาเขาไปไหนคนเดียวแบบมันต้องมีกังวลเหรอเพราะเพราะเรารู้ว่าเขาเป็นคนขับรถแบบเนี้ย
จริงๆแล้วเขาขับรถแบบนี้มันเป็นเป็นเรื่องของปกติของเขาอยู่แล้วแต่เราแค่รู้สึกว่าคือเราก็พยายามห้ามปรามเขาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยคือหลังๆก็แบบเหมือนแบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็บอกว่าเออเนี่ย อย่าอย่าก็คือถ้าพูดไปแล้วแล้วยังไม่รู้สึกก็บอกว่าเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบเนาะอย่าเพิ่งรีบตายเนาะเพราะว่า
<chuckles> อย่างนี้เลยเหรอ
แบบ มีภาระที่ต้องเลี้ยงอยู่นะหมาอีกตัวหนึ่งนะพ่อแม่ก็ต้องเลี้ยงดูนะบ้านอีกนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเริ่มรู้สึกได้ว่าเออมันแบบเป็นห่วงแหละอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติพูดแบบปกติอะจะไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไร
ก็เลยตรงๆไปเลย
ต้องพูดให้รู้สึก
ใช่เออใช่คือเรากลัวแหละว่า
เออ
เออมันมันอันตรายนะว่าขับบนถนนอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคืออยู่ดีๆเราอาจจะขับเฉยๆแล้วมีคนมาชนเรามันก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
โอเคครับขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะอินเสิร์ตนิดหนึ่ง